วิงเวียนศีรษะใจสั่นนอนไม่หลับหมุน
โรคประจำตัวไหมคะ
ก็มีความดันกับไขมัน
เวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
อืม
บ้านหมุนแล้วก็วูบจะวูบแล้วบ้านหมุน
วูบบ้านหมุน
หลังจากนั้นก็มาดูโทรศัพท์
อืม
มาเจอยาตัวนี้ก็เลยมาลองกินดูสักกล่องหนึ่งก่อน
จ้ะ ค่ะ
หลังจากกินไปได้10 เม็ดมันก็ดีขึ้นหาย
อืม
รู้สึกว่าเดินได้
เดินได้
หลังจากที่นอนมา2 เดือนเต็มๆ
อ๋อ2 เดือนเต็มๆนี่คือเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้ไปห้องน้ำไปอะไรไม่ได้ทั้งหมด
อืม
อาบน้ำตัวเองยังอาบไม่ได้เลย
จ้ะ
พอหลังจากกินได้10 เม็ด ก็รู้สึกว่าลุกเดินได้อะไรได้
อ๋อลุกเดินได้
พอหลังจากนั้นก็กินไปเรื่อยๆก็ขับรถไปนาไปดูนาไปดูน้ำได้คุ้มอ่ะมันคุ้ม
ค่ะ ค่ะ
คุ้มกับเรา
มันคุ้มเนาะ
นอนอยู่
จ้ะแล้วตอนแรกที่ฟังราคาค่ะคุณลุงคิดว่ามันแพงไหม
ฟังราคาทีแรกก็คือแพงนะ
<chuckles>
<laughs> เราหลังจากนั้นมาก็ลองดูว่าแพงแต่แพงก็ได้ผล
อา
ผมขนาดไปหาเฉพาะทางมาก็ยังไม่หาย
จ้ะแล้วทำไมถึงตัดสินใจลองทาน เคโอ ดูอะคะ
ก็ ลองดูว่ามันจะถูกไหมกับโลกของเราเนี่ยพอดีกินแล้วมันก็ถูกจริงๆ
อืม จ้ะเหมือนกับในคลิปที่คุณลุงเห็นเลยใช่ไหมในคลิปวิดีโอ
ก็เลย ใจอย่างคลิปที่ลุงเห็นเลย
จ้ะ
หายไปไหนได้ยังดีกว่าเรานอน มันคุ้มกับค่าน้ำเงินเราหาได้
อ้าว จ้ะ
ไอ้แค่นี้มันไม่ตายหาได้มีเงินไว้ก็ใช้ทำอะไรไม่ได้แล้วมีไว้ไม่สุขภาพไม่ดีเราก็ตายไปเอาไปไม่ได้
อา อืม
พอแบ่งปันเอามาใช้ทางนี้บ้างก็ยังดีเอามารักษาตัวเองบ้าง
สู้เรา ใช่ ใช่ค่ะสู้เราซื้ออาหารเสริมมาดูแลบำรุงร่างกายเราให้แข็งแรงเนาะจะได้ไปไหนมาไหนทำอะไรเองได้
ใช่ ได้
จ้ะตอนนี้คือกินไปแล้วทั้งหมด4กล่องใช่ไหมคะ
4 กล่อง
จ้ะ4กล่องแล้วก็คือตอนนี้อาการเป็นไงบ้างคะ
อาการก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไม่เวียนไม่มึนงงแล้ว
ก็ไม่เป็นไม่เวียนละ ไม่หมื่นไม่หมื่นไม่เวียน
จ้ะที่เดินเซเดินโคลงเคงก็ไม่เป็นแล้ว
ก็ หายแล้ว
จ้ะค่ะนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ เคโอ ตัวนี้นะคะทานแล้วเห็นผลดีเห็นผลชัดเจนเลยนะคะ ใครนะคะที่มีอาการเหมือนคุณลุงนะคะเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะแล้วก็มี ความดันสูงเดินเซเดินโคลงเคงอยู่นะคะไม่ต้องรอช้าแล้วนะคะรีบโทรมาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ เค오 ตัวนี้ไปดูแลบำรุงรักษาได้เลยนะคะ สั่งซื้อกับพัดนะคะตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยรับประกันว่าสั่งซื้อกับพัดเป็นของแท้แน่นอน 100% ไม่ใช่หน้าม้าแน่นอนค่ะสวัสดีจ้าคุณลุงสวัสดีค่ะคุณป้า อันนี้จะเป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงของเรานะคะอยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะก่อนที่คุณป้าจะทานผลิตภัณฑ์
โคราช ค่ะ
เคโอ นะคะคุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ วิงเวียนศีรษะใจสั่นนอนไม่หลับ
คุณป้ามีโรคประจำตัวไหมคะ
บ้านหมุน ก็มีความดัน
ความดัน
กับไขมัน
ไขมันด้วยนะคะคุณป้า รู้จักผลิตภัณฑ์ เคโอ ได้ไงคะ
ดู ใน YouTube อะไรเนี่ย
อ๋อค่ะ
พอเห็นรายการที่ ของ เคโอบริษัท
จ้ะ
เคโอ เขาโฆษณา
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยลองจดเบอร์มันโอ้มันใช่เลยนะเหมือนเราเลย
แล้วทานไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
เม็ดที่3หรือที่4เนี่ย
ค่ะ
ก็ปกติ
ปกติอาการคือที่เวียนหัวบ้านหมุน
หายหมดเลย
หายหมดเลยแค่
ค่ะ
3-4 เม็ดเอง
ค่ะแล้วก็
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ความดันก็ลง
ความดันก็ลง
ไขมันก็ลงค่ะ
คืออันนี้คุณป้าไปตรวจ
ค่ะเกล็ดเลือดก็ดี
เกล็ดเลือดดีขึ้นเห็นคุณป้าบอกว่าได้ให้คุณลุงทานด้วยใช่ไหมคะ
ทานด้วยกันค่ะ
ทานด้วยกันแล้วคุณลุงเป็นยังไงอะคะอาการ
ครับทานด้วยกันครับ ก็ผม
เขาก็เป็นบ้านหมุนแบบ
บ้านหมุนเวียนหัวเหมือนกัน
วิงเวียนศีรษะ
วิงเวียนศีรษะ
ฮะและชา
แล้วก็มีเหน็บชาอ๋อ
เหน็บชาเป็นเหน็บชาด้วยฮะ
จ้ะ มีโรคประจำตัวอย่างอื่นไหมคะความดันมีไหม
ก็คือความดัน
อ๋อความดันด้วยไขมันเหมือนคุณป้าเลย
กับไขมันในเส้นเลือดฮะสองอย่าง ก็ตอนเนี้ย หนึ่งกล่องละ
หนึ่งกล่อง
กล่องหนึ่ง
นะ
อ๋อ
แผลก็หาย
ก็ได้ผล
แผลที่ไหนคะ
แผลที่เป็นแบบ จุดๆดำๆอะไรเงี้ยเกล็ด
คือ
เลือดไม่อ๋อเกล็ดคือเลือดไม่ดีพอทาน
เลือดอะไรเงี้ย
เคโอ ไปกล่องนึง
ค่ะ
อาการที่เวียนหัวบ้านหมุนนะคะแล้วก็
ตะคริวกินก็ไม่
ตะคริวกินก็ไม่มีแล้วโอ้สุดยอดมากๆเลย
มี ก็ดี
แต่ตอนนี้ก็แนะนำให้ พี่สาวกับน้องสาวทานอยู่ค่ะ
คือน้องสาวกับพี่สาวก็มีอาการคล้ายๆกัน
ก็อันนั้นก็เป็นโรคแบบหัวใจกับริ่มเลือดอะไรนะคะ
อ๋อโรคหัวใจด้วย ลิ่มเลือดอุดตันหรือเปล่าคะ
ให้ก็ ค่ะให้ก็ลองทานตอนนี้พอก็เห็นก็ทานแล้วหน้าเขายังรู้สึกว่ามีสีเลือดเลย
อ๋อคือเมื่อก่อนนี้เลือดจางหรือเปล่าคะอ๋อเลือดจาง
ใช่เขาเหลือง
เหลืองพอทาน เคโอ ไปก็คือหน้าดูมีเลือดฝาดขึ้น
ค่ะ
เกล็ดเลือดดีขึ้นอะเนาะถ้าคุณป้าไม่ได้ทาน เคโอ ค่ะตอนนี้คุณป้าจะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงไม่รู้ว่าอาการ
ไม่รู้ ทำงาน อ๋อเพราะว่าปกติคุณป้าก็ทำงานเนาะตัดผมด้วยทำกับข้าวขาย
แต่ตอนนี้ไม่มีไม่เป็นปัญหาเลย
อ๋อเมื่อก่อนคือมีปัญหา
ใช่
ก็คือทำงานไม่ได้
ตอนนี้ทำงานได้ปกติแต่ของเขาดีจริงๆค่ะเยี่ยมไม่ได้มาช่วยโฆษณานะแต่ว่า
นะคะ
ทานได้ตัวเองประสบการณ์กับตัวเอง
ค่ะเพราะว่าจะมีลูกค้าหลายๆคนที่ยังไม่มั่นใจในสินค้านะคะจะถามกันหลายคนเลยว่าลูกค้าที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยเป็นหน้าม้าหรือเปล่า
ค่ะ ไม่เป็น
ไม่ได้เป็นเนาะคุณป้า
ค่ะ
ก็เรากินจริงๆอ่ะ
อันนี้มันเป็นเรื่องจริง
จ้ะทานยากไหมคะคุณป้า
ไม่ยากค่ะ
ทานไม่ยาก
แต่ถ้าเราลืม เช้าเราลืมทานก็กลางวันก็ได้
ใช่เพราะว่า เคโอ นะคะเป็นอาหารเสริม
ไม่เป็นอันตราย
จ้ะทานเวลาไหนก็ได้นะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่มีอาการเหมือนของคุณป้าคุณลุงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยไขมันในเลือดสูงนะคะแล้วก็ความดันสูง และอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจนะคะตัวนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ เคโอ จะช่วยแก้อาการและปัญหาดังกล่าวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้นะคะ รีบดูแลวันนี้เลย โทรมาตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษก่อนปรับราคา รีบโทรมากันเลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ผลิตภัณฑ์ เคโอ ตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยดูแลครอบคลุมเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดเลยค่ะไม่ว่าท่านจะมีอาการปวดหัวเวียนหัวหน้ามืดวูบบ่อยใจสั่นไม่สดชื่นอ่อนเพลียง่ายเดินโคลงเคงนะคะตัวนี้ตอบโจทย์เลยรวมถึงอาการชาปลายมือปลายเท้าที่ทุกท่านกำลังเป็นอยู่ด้วยค่ะผลิตภัณฑ์ เคโอ นะคะจะออกแบบมาสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องระบบเลือดค่ะเลือดไหลเวียนได้น้อยเลือดไหลเวียนได้ไม่ดีมีปัญหาเรื่องเลือดหนืดหรือว่าเลือดอะค่ะไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอนะคะมีความเสี่ยงที่จะเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตหลอดเลือดสมองตีบหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจตัว เคโอ ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะแนะนำให้ทาน เคโอ ในช่วงแรกอย่างน้อยประมาณ1เดือนเพื่อการเห็นผลที่ชัดเจนค่ะการทานนะคะ1กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด30แคปซูลจะทานเช้า1แคปซูลเย็น1แคปซูลหลังอาหารกล่องนึงจะทานได้ประมาณครึ่งเดือนค่ะเดือนนึงใช้อยู่ที่2กล่องก็จะแนะนำเป็นชุดนี้นะคะจะเป็นชุดทานเห็นผล1เดือนหรือว่า เคโอ 2 กล่องเพื่อประสิทธิผลในการเห็นผลที่ชัดเจนเพราะว่าเจ้าตัวสารสกัดใน เคโอ อะค่ะเขาจะช่วยเข้าไปดีท็อกเลือดทำให้เลือดเราสะอาดมากขึ้นลดไขมันที่เกาะตามผนังหลอดเลือดได้ดีก็จะทำให้เลือดเนี่ยสามารถที่จะไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่ได้ดีมากขึ้นลดภาวะเรื่องของอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยที่หลายท่านกำลังเป็นอยู่ได้ดีเลยค่ะก็แนะนำเป็นชุดนี้ค่ะเป็นชุดทานเห็นผล1เดือนหรือว่า เคโอ 2 กล่องค่ะ
วิงเวียนศีรษะใจสั่นนอนไม่หลับหมุน
โรคประจำตัวไหมคะ
ก็มีความดันกับไขมัน
เวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
อืม
บ้านหมุนแล้วก็วูบจะวูบแล้วบ้านหมุน